สาบายดีทุกคนเมือ่อวาน5ออกไปสีมาการนั่งแม่งวางนะทุกคนส้นลายเขาเอาิญแม่งตาโอดนะทุกคนเนาะแต่ส้นลายแถวบา้านเหานี่เขาเอิญแม่งวางเนาะหรือบางคนก็เอิญแม่งตาโอดเนาะนี่เนาะเสียงมันห้องทุกคนตอนนี้ก็ซุ่มเหาจะไปการเอาเนาะการเอานั่งมนะันเนาะ ทาเวิรงกันเลยเนาะท่านผู้ชม อันนี้ก็คือทราบมันนอทุกคนเนาะทราบแมงหวางอันนี้ก็นอนทุกคนอ๋อทราบมันทราบแบบมันขึ้นมาลอดทราบนะทุกคนอันนี้ก็คือแมงงอดก็คเคอนี่เนาะทุกคนตอนนี้เฮาก็ได้ตู่มันแล้วพี่น้องแมงตะโอดนี่พี่น้องเฮาแมงตะโอดนี่เป็นแมงตะโอดตัวผู้นะพี่น้องนี่ ตัวพูเลาก้นมันง่ๆแเนี่ยนี่เนาะพี่น้องเนาะในตัวหดตัวพูเนาะก้นมันง่ญ่เนาะปเดี๋นี้ก็พ่ากันหาพากันหาไปต่ออีกบันนี้พี่น้องประมาณกหมูเคยสองคนเนาะตัวเสียงมันห้องยู่สูงอะลีพี่น้องก็เลยเอาบีได้เนาะเฮากนเนาะได้แต่เห็นเนาะ มันอยู่สูงเกินพี่น้องเพราะมันอยู่ปลายชุดคุณพี่น้องตอนนี้ค่อยก็ได้พบโตมันหองแล้วนาอทุกคนซึ่งเป็นแมงตะโอดนะ๊ดเนาะเป็นแม้มันเลยน้ะทุกคนตัวนี้เนาะนี่นาอแมงตะโอดนะ๊โดเนาะตตอน,นี้เกิบมู่ค่อยเจิดแล้วเนะ้นะตกแล้เน้องพี่น้องตกทิเลย โตที่ว่าทราบมันนี่พี่น้องแบบมันขึ้นมาต่หู้ขี้ดินพี่น้องพี่น้องมันเป็นหู้ขี้ดินขึ้นมาใต้ขึ้นมาไม้นี่เนาะมันใต้ขึ้นมาหอดนี่แล้วมันก็ล่อทราบทุกคนมันล่อทราบแล้วมันก็ปงปี้ตอนทําอีทนะมันมีมีปี้น้องพี่น้องมันป้งปี้แล้วก็มันบินไปพี่น้องมันบินขึ้นจับสูงพูนเสียงหอง เสียงห้องฮี่ห้าฮี่ห้าอยู่พวกพี่น้องฮาะมันห้องอยู่พูกป้ายชุดผูดพี่น้องอ๋อเสียงมันห้องหลายทุกคนนี่ทุกคนเจอโตมาแล้วทุกคนอันนี้ก็คือมันขึ้นมาแต่ขี้ดินเนาะทุกคนอันนี้แล้วนา่งแม่งวางที่คอยต้องการทุกคน อต้นนี่ทุกคนนี่นี่มันขึ้นมาแต่ขี้ดินไม่ไหม้ีดินติดมันเลยทุกคนยางไปหาไอ้เนาะพี่น้องเนาะเห็นบอกเปิบเห็นบอกมาเบิบอันนี้บอกเปิบโอ้โหนี่พี่น้องเห็นนี่แล้วนี่เนาะพี่น้องนี่มันไต้นี่เนาะพี่น้องได้สองตัสามตแล้วเนาะ โอ้นาง่งมันต้นนี้นางแม่งวางพี่น้องมันใ,นใ่ญ่ปัดมันโป่งปีขึ้นแล้วก็เขาเอิญแม่งตะโอดเนาะพี่น้องอันนี้เนาะตอนนี้ยังเอิญแม่งวางอยู่เนาะโอ้ธรรมชาติดีพี่น้องบ้านเฮามากการน้ำเดี่ยวเด้อพี่น้องอาวุธของข่าวพระเจ้ากมู่ก็คือถือท้อคอมมานอพี่น้องไ่โคมยื่งหาเนาะนี่เนาะเห็นอีละบะ นี่แล้วนี่โอ้เห็นอีแล้วตัวหนึ่งนี่เนาะอ๋อต่หม,มุนต่ซื้อถ้ายพี่น้องเอาไปก่อนนี้ก็ห้เฮาได้เห็นจิกเกนนะพี่น้องจิกเกนห่างง่ายงาวนะพี่น้องห่างจิกเกนนี่มันเป็นแบบนี้นะพี่น้องจิกเกนเป็นตัวแนวนี้เนะาะพอเราได้เห็นเนาะจิกเกนนี่มันเป็นโตเแนยเลอะวะอ๋อแปลกประหลาดอยู่เนาะ มันบีคือกับจิเกนตัวอื่นๆเนาะพี่น้องตอนนี้ค่อยกับมู่ค่อยกะได้แงกเดียวไปหาเนาะพี่น้องถ้าเห็นกับห้องเดียวเนาะฮะเห็นนี่แล้วบอกมู่ค่อยเห็นนี่แล้วพี่น้องโอ้ยมานอะลีมู่ค่อยมันหากินเก่งเนาะพี่น้องมันเห็นตลอดเนาะโอ้เห็นอีกแล้วเนาะนี่ก็คือเนาะพี่น้องนี่เนาะ ตูนง่นะพี่น้องถ้าเบิ้งบัดการแล้วนะพี่น้องเต็มคลองค่อยสิท่อให้เบิ้งเนาะคะันมันได้เต็มคลองกันเนาะอ๋อพี่น้องเห็นอีกแล้วนี่เนาะพี่น้องคอยเห็นแล้วคอยกัจับยัดเสื่อคลองนะพี่น้องเนาะนี่คลองคอยนะตอนนี้กะบ้าก็ได้เห็นนี่แล้วเนาะทุกคนนี่เนาะ มันจับอยู่กกไม่เป่าเนอะพี่น้องตันี้เนาะสนหลายมันจะจับอยู่กกไม่ย่างง่ายๆพี่น้องแต่ว่านี่มันอยู่กกไม่เป่าเนอะพี่น้องเนาะเบ่าเห็นแล้วเบ่าก็จับง่ายน่าทงเนาะนี่พี่น้องมันยังตีงอยู่ได้พี่น้องเนาะคลองเบ่ากับมีไว้เรียบร้อยเนาะเบ่าก็จับงัยเสียเลยเนาะเนาะ ตอนนี้ก็มูเบ้าก็ได้เห็นนี่เนาะพี่น้องโอ้ตัวนี้มันจับอยู่มนหย่างน้นอยพี่น้องแบบเห่าบีเห็นนะนะนี่นี่มันขึ้นมาจากพื้นดินนี่เนาะพี่น้องอือจับเาเลยคอยุบเองเนาะอ่ะจับเงาะเสีคอเนาะได้ลายโตแล้วเน,ะะเออนะานะพี่น้องอยู่กับมือกับแมนบันแบ่ด้วยนะโอ้แมนพี่น้องนี่เนาะสามตัวโอ้นังมงวางเอาไปโค่นนี่เนาะพี่น้อง มันกบกอบเข้าไปรลได้โคนี่เนาะพี่น้องถ้าเบิ้งเฮากันแล้วเฮาจะรีวิวเพื่อเบิ้งนาอพี่น้องเห็นอีละนอนทุกคนตัวนี้มันจับอยู่กกลำไญ่เนาะพี่น้องเดินกลางหน้านี่เนาะพี่น้องโอ้มันตีกระเด้ากระเด้วอยู่นอนนี่เนาะเห็นแล้วจับยานหอคลองนะพี่น้องเห็นตัวเลออัดคลิปตัวนั้นนะพี่น้องเนาะ มือหน่ะเจ้ามาการคู่มือบวบบันหน่อยอันก็มากมัอนี้อ,าาอ,อืมตะก้านน้ำมันอืมลาแล้วนอะ่รเราเกือบติ่มคองการมาแต่ปู่เหล่าแขมบานบุเห็นแล้ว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 ชอบมันเลยหหน้ามันหน้ามันดีสิเล่บีแมย์นะทราบมันเนาะพี่น้องเฮ้ยนี่นี่โอ้อามณ์สีเห็นทราบมันเนาะ เ้าต้องการโตมันนาอพี่น้องทราบมันกิ่นบ่ได้เนาะตอนนี้เบ่ากับมูเบ่ากับได้เดินป้าเดินดงและบ้านนี้พี่น้องโอ้ยปีนโหเขาโหเขาระวังโหเขาลุได้โอ้โอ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 พระเจ้าเขาเห็นพระเจ้าเขาเสียหายเนี่ยโตเนาอพี่น้องมูเบ่ากิ่งลายเนาะเบ่าประเ็ดโตดลงเบิง่งเนาะโตรเฮ็ดมูเบ่าลงเบิง่ง ล้มนะพี่น้องเบาเนะาะเบามีเบิ้งจังเนาะซึงเบิ้งหนึ่งจับกอกเนาะคือว่ายางไปทางเลิกเห็นแต่ทราบมันเนาะพี่น้องอันนี้ก็คือทราบมันอันนี้ก็คือทราบมันเนาะพี่น้องทราบมันเนาะโอ้ยสามทราบนี่โตไม้โตแมงมาเลยเนาะเห็นแมมเนาะโตมีปีทุกคน ปูนตัวมีปียู่สูงเนาะทุกคนอันนี้เห่ากับมีหัวจั๊บไล่เฮ็ดเท่ากับองจับมันคือเก้าเนาะรองจับมันคือเก้าเนาะโอ้ยบอดได้ทุกคนมันไปแล้วเนาะบ่าร้องจับบอดได้เ่าพาตัวนี้เนาะมันยู่สูงเกินไปว่าเต้เต้เนาะพี่น้องเบาลังไปตามหาเนาะพี่น้องโอ้หมู่บ่าพลาดรอดป้ากระซาเนาะพี่น้อง โอ้ยมันรอดไปเสยเนาะผู้ค้ากับมู่ผ้ารอดแล้กรอดน้อพี่น้องโอ้ยนามกระซ่ทาท้งมดอันนี้เนาะขันแมนก่กอหูดห่งนี่เสยโสมเลยพี่น้องหน้าตาผัดบิลอผัดแห้งไหมกอแห้งบิล้อก้าเก้าเนาะโอ้คือว่าแถวบ้านบ้าก็อยู่วนบนบดน้อพี่น้องแถวบ้านเนาะบ้านหน้าน้องพี่น้อง ถ้าบอไปหาการหาเงินกับบีได้กินเนาะพี่น้องถ้าว่าเฮาไม่เงินกับซื้อกินเนาะขันเฮาเยอะซื้อกันเนาะแต่ว่าเฮาการละเฮาไปการละเฮาบี่ได้เสียเงินเนาะเฮากระทุกจนเนาะเป็นคนบ้านเนาะบ้านหน้าเนาะต้องไปหากินคู่มื้อคู่แรกเนาะพี่น้องเพื่อกุมรอบโครัวคน้าเนาะเนาะ ตอนนี้บ่าวสองคนไปหาตามหานางแมงวางน้องพี่น้องตอนนี้ก็เห็นไปแล้วเนาะทุกคนเนาะเนาะตัวนี้มันอยู่ที่กุ๊กไม้เป้าเนาะทุกคนเนาะมันตีงเนาะอือเป็นตาแซ่บเนาะพี่น้องตัวมันก็จะเป็นตัวเขียวเยวอ่อนๆนะพี่น้องถ้าจืดนี่หรือโคหรือ ไปยิงป่นก็นได้นะพี่น้องเพราะแสบบ่มีการใส่ขี้น้องพี่น้องแม่งนี่เนาะต่ำเขามันเป็นน้ำโนเขาเลยเนาะแสบน้พี่น้องยิ่งเราจับเงาจะคลองเนาะเงานอนเลวเลยเนาะหมูว,ว่าวล่าตาดีเนาะพี่น้องถ้าเป็นกลางเว้นโอ้ โอ้นี่จะทราบมั้เนาะทุกคนหนึ่งทราบสองทราบสามทราบเนาะที่เนาะเข่ากีเห็นหนูกับหมูบ่เนาะหนูตัวนี้มันเฮ้านี่เนาะทุกคนเออนี่ยเนี่นี่น,น,ออนี่ยป้ามันติงยุมมันติงยุมามามาหนูเนาะทุกคนเนาะน,น้ำติงยุ่มันเมื่อกี้นี่น ตอนนี้บ้าก็จกหนูนะทุกคนกรไฟย้นอนไปเลยนะเล้ยโอ้ยมันจกบ,บีถิงนะทุกคนมันหยุดเนื้อหรือครับบอ๊ะเดีวมันขึ้นเถิง์นทีเดียวมันลกุกลุ่มมันเห่าหูน้นี่แต่แจ้งมันไปทางเลยเขาโกรนนี่กินแล้วลัดด้วยลัดด้วยง่ย,ยกไ็ได้เบ่หมึงนะรัดหนูเฮานี่นทุกคนหนูตกง่ายถ้าบึงบัไดไใจนะ เอาเพื่อได้นะมึอนี่พี่น้องทุกคนตอนนี้ก็ได้แล้วเนาะทุกคนหนูก็เนาะหมู่บ้าได้เอาไม้ตีกันเนาะบ้าก็ไล่มันแล่นจนเมยพี่เนาะโอ้หีบไม้ไม้แท่งเนาะหนูแดงเนาะหนูแดงเนาะผลมันสีแข็งถ้าขอบปีเงี้ยเนาะพี่น้องถ้าหนูท้องขาวผลมันสีอ่อนซัมแขนเล็กน้อยพี่เนาะหนูตัวนี้เนาะ โอ้หดมันเป็นนนะ้ำน้นูแดงนี่เนาะได้หนูแล้วเนาะทุกคนหมู่บ้าวที่เอาไม้ค้อนฟาดซักเอาเนาะนะโอ้ยนักล่าเนาะพี่นะ้องตอนนี้ก็จบคลิปนะพี่นะนะ้องเนาะ